เช็คกระแสเรทกันหน่อยครับ ที่ผมเช็คมาจะเป็นเรทช่วงสายๆ 11 โมงเที่ยงโดยประมาณ วันนี้ก็เพชรยินดี มวยมันสนั่นเมืองที่นานาชาติรังสิตนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ 14 พฤศจิกา 66 คู่แรกเนี่ยกระแสไหลรองนะ เพชรมงคลซ้ายยาวซ้ายยาวทางมวยดีกว่าตั้งต่อ 640 แต่ตอนนี้กระแสล่าสุดไหลรองไปที่ชัยพลนะครับ ดูหน้ารองนะ คู่แรกนะครับ ต้นๆรับแข้งไปก่อนเบียดติดตัวตื้อไปเรื่อย มีศอกสลับ ผมชอบความแข็งแกร่งชอบท่าทรหดของชัยพล หรือว่าจอมโหดครับ หรือใครจะแต่งตัวกินสองข้างก็ได้ต้นเพชรมงคลปลายปลายชัยพล แต่ผมชอบเกมปลาย ชอบลูกแข็งแรงแข็งแกร่งลูกเบียดของชัยพลครับ คู่ที่ 2 ยอดศิลปะตั้งต่อ 580 เท่ากับว่าลงทุน 1,000 ได้ 580 ในการเจอกับเพชร2เล อีกคู่หนึ่งที่ผมมองว่าน่ารองนะ ถ้าต้นๆไม่โดนอะไรร่วงลงไปซะก่อน ชอบความใหญ่ชอบวงในของเพชรสองเลแรกๆเข้ามาในสายงานนี่ก็มีแต่เข่าอย่างเดียวดูโครงเคลงหน่อยหลังๆมีฝีมือผสม เริ่มแกร่งขึ้น ผมว่าน่าจะผ่านรุ่นพี่ได้ ผมออกรองอีกคู่หนึ่งที่เพชรสองเลครับ คู่ที่ 3 ฟ้าประธานกับหนึ่งพิชิตนะครับอยู่ที่ฟ้าประธานตั้งต่อ 730 ลงทุน 1,000 ได้ 730ต้นซ้ายต่อซ้าย ผมว่าจังหวะของหนึ่งพิชิตเร็วกว่าหน้าล่าสุดโชว์ให้สวยด้วย ต้นผมว่าไม่เป็นรองครับเร็วกว่าซ้ายคมกว่าชิงกันออกผมว่าดีกว่านะต้นผมชอบหนึ่งพิชิตนะครับดูหน้าเข้ารองไปก่อนแล้วค่อยแต่งตัวครับถ้าจะแพ้แพ้ไปปลายครับต้นผมยังเชื่อว่าหนึ่งพิชิตไม่แพ้หรืออาจจะม้วนเดียวเลยก็ได้แต่ถ้าไม่ชัวร์แต่งตัวฟ้าประธานไปปลายไว้หน่อยแต่ต้นราคานี้ดูหน้ารองผมว่าแข้งซ้ายหนึ่งพิชิตไปก่อนครับ คู่เอกของรายการนะครับเรทเบียดเบียดใครต่อรองเลยแสนซนเจอกับสามารถ แต่ผมยังชอบความพลิ้วของสามารถนะต้นเอาตัวรอดไปก่อนนะครับดูดีกว่านะครับ ถ้าจะแพ้ก็แพ้ลูกหนัก แพ้ลูกวงในเบียดไป ประมาณนั้นนะครับวันนี้ทั้ง4คู่เนี่ย ต้องยอมรับตามตรงเลยว่า เล่นซื้อขายแต่งตัวชัวร์ที่สุดครับ อย่าแช่นะครับวันนี้มวยเนี่ยโอ้โห มีโอกาสหลายตลบมีโอกาสพลิกไปพลิกมาไม่มีม้วนเดียวแน่นอนดูจากฟอร์มมวยดูจากทรงมวยทางมวยแล้วดูจากน้ำหนักมวยแล้ววันนี้ผมว่าซื้อขายแต่งตัวสบายใจครับช่วงหลังชอบไว้ที่เพชรสายทานครับยาวๆนำโชคช้างศึกบุญลานนาชามะนาวคราวก่อนนี่แหมซ้อมไปซ้อมมายังไม่ได้เร่งร่างกายมาไม่เต็มที่เต็มถังเที่ยวนี้น่าจะเตรียมตัวมาดีกว่าเดิมครับนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านไว้ใช้บริการด้วยอยากรุ้นมวยกับเอกชุมพรก็ @mu389 ครับ